ยังงุ่มเนาะสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็ออกลาดตระเวนเนาะครับเนาะ
ลาดตระเวนหาหยังครับผม
หาหมากคูนครับ ฝักคูน
นี่ มื้อนี้
นี่ต้นเดียวเลยป่ะนี่
หาอาชีพเสริมครับมันหน่อยโพดครับ มันหน่อยโพด หาอาชีพเสริมพี่น้องครับผม หารายได้พิเศษครับผม
นั่นแหละเก็บ เก็บเหรียญผสมหน่อยต้องนะ
หาฝักคูนมากินคูนบ้านเฮานี่พี่น้องสวัสดีครับ ปล่อยพี่น้องป่องไปครับผม
เรา
นี่เฮาหามากินคูนพี่น้องครับผมครับหารายได้เสริม
ยังไม่ถามมันยังเข้าเลยไป
ครับ เพิ่นเอาหมดแล้วมันเหลือแต่น้อยห้อยทุกมันแม่งหัวหน้า
ผมมีอันตรงนี้มันสุกตอนเพิ่นมาเอาเพราะท่านนี่สุก
เอาอีหลี มาหามากินคูนฝักคูนครับมากับทีมงานครับผมนี่ครับ เอาสุยางพ่อขวดเอาเด้อหาเด้อ
เอาไปยังขวด
เอาบ่เอาขวดติหาเงินพี่น้องช่วงนี้ตกงานครับ ครับตกงาน ขายของก็ยากพี่น้อง บ่มีเงินเข้ามือครับมีแต่เงินออกครับ ก็เลย
นี่ก็ออกไปวันนี้ก็ออกไปสี่พันครับ
เงินออกหาใส่นี่ใส่สวยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับผม
ครับ วันนี้ออกไปสี่พัน
นี่แหละครับ
ครับตั้งครับ โอ้ไปใจยี่เบิร์ด
บ่มี ขายของก็บ่ได้ตีงคิงบ่ได้พี่น้องครับโอ้ยอุกอังทางเพครับแต่ได้ก็ นี่แหละครับผม มาหาเงินพ่อได้ ซื้อปลาทูพ่อได้ซื้อปนซื้อแก้วครับปนก็ได้ซื้อซุมื้อครับหาปลาก็หายากนะครับ
เจ้าก็ได้ซื้อ
ว้ายบักพริกก็แพงครับ ครับเฮาก็ได้เนี่ยแหละครับผมนี่
เกี่ยวเด้อคนหาเอ้ยออกไปทาง
เอา เอาตอนหน่วยแห้งๆพี่น้องครับผมมันหน่วยแห้งๆหน่วยดำๆครับ
แห้งแห้งแม่งเลยเจ้าพอพอลงพอลงจังเก็บเอาทีหลัง
หน่วยแดงๆหน่วยดำๆ ครับเพิ่นก็รับซื้อนะครับผมแต่ว่า เพิ่นซื้อบ่ซื้อก็เพิ่นรู้จักอยู่พี่น้องครับผม มันหาซื้อดอก แต่สิเฮ็ดหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้น ครับ
ทีมงาน ไป
ทีมงาน เอากระสอบไปใส่น้ำบ่
ดีเลยแล้วนะ
เดี๋ยวผมเป็นพนักงานถือกระสอบพี่น้อง พนักงานถือกระสอบต่อเรื่องเลยครับ เออนี่แหละพี่น้อง นี่ก็ หาขอเอาครับหาขอเพิ่นเอาเพิ่นคงสิบ่แพงนะครับอยู่ข้างทาง เป็นการเอา ทำความสะอาดให้นำนะทำความสะอาด อ๋อเขาใส่สันจังซี่บ่
เอออันนี้แหงมันลงเลยช่วงนี้ราคาดี
โอ้ สันๆว่าแต่ ครับผม
<laughs> ได้ทงยังพ่อ
ขอบคุณครับ
เออเออ
สันเนี่ยนะเอาอื้อหมดไข่บดแดงนู่นน่ะ
เนาะ
อือ
เพราะว่าผิดงานเท่าไหร่ผิดงานให้บริการใคร
แม่น ครับว่ามันเอาไงเลยครับพี่น้องครับผมโอ้ยค่อยเพิ่นกวเอาแล้วพุ่น
เนาะ
เปลี่ยนเนื้อเตือนแล้วเพิ่น
ยังพ่อเยอะโจ้
เอาซึ่งนี่มัน แต่ว่าเพิ่นกอมาเพิ่นกอลงแบบว่า คันซุ่มมันเปลี่ยนต้นมันอ่ะมัน โอ้สภาพมันพ่อโล่เร็วแล้วมัน นั่นก็ได้ นะครับทีมงานครับ ทีมงานหาบักกินคูนขายครับ สมือเฮาก็สิเห็น หลายรูปแบบพี่น้องครับอีสานโซเล น้อยก็ลงป่าเจ้าน้อยก็ อย่างหาเลาะบ้าน อึ้มอึ้ม เมื่อยบ่น่ะ
บ่
บ่เมื่อยไปไหนครับแดดบ่ฮ้อนครับผม
โอ้ยเพิ่นสั่งมาให้เอาไว้ถ่าเพิ่นมันสิมาเอาไหมแม่ หมู่พี่น้องอยู่คนจันทน์พุ่นน่ะเพิ่นจะไปเฮ็ดหยังบุ
เฮ็ดยาบ่
ย่านแม่นอยู่ดอกคือ
จากไปเฮ็ดยาล่ะคือยาย
ย่านเป็นสมุนไพรอิหยังประมาณนี้ล่ะ
ยายมาไสครับ โอ้ ลงหน้าเฮ็ดหน้าได้เสยยายโอ้แข็งแรงต้นมัน เออเออ ระวังหล่นใส่หัวเด้อพุ่นน่ะ
อ่ะ
ฮะ ยัง
เอา
แค่กิเลสกระไรครับ เอ้ย
โอ้ยเป็นงามๆอยู่ตรงไหนไหม
งามอยู่
นั่นไหม
อืม
บ่แม่งไหมแม่นักนักอยู่ไหมแข็งแต่ว่าหนัก
แม่น นี่ครับในดำๆมันสิสุดยอดเลยครับผม
อ่า สวยงามเนาะ
มักในดำๆสวยงาม นี่ครับ ในในแดงๆในเขียวนี่ คน
บ่สวย
มาสวยครับผมเอาไปแห้งๆคักแห้งดีครับว่าตะบ่แม่ง นี่ครับหมักคูณแฝกคูณ อ่ะไปเก็บซอยเพิ่นก็ครับเดี๋ยวเพิ่นสิจมให้
ต้นหรอต้นเหมือนดีๆว่ะ
ครับ <laughs> ตอนได้หลายเลยครับผม อื้อพี่ครับ งามๆครับงามๆ ต้นหนึ่งเดี๋ยวยักสอบพุ่นน่ะตัว
ได้อยู่เป็นสอบอยู่
โอ้สุดยอดเลยครับสั้นดี ขันด้วยแก้มสีล้วนครับคุณ ด้วยแก้มสีหลวงเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ขนาดเราไปสั่นเงื่อนเพิ่นนี่ไปกวดใบไม้เอาไว้เพิ่น
ว่าแล้วเนาะ ทำความสะอาดครับมาตัดเดี๋ยวปีหน้าคือแห่งเกิดงามกว่านี้ครับผมเฮาเอาน้อยออกแล้วนี่ ปีหน้าดอกแห่งจะเกิดงามกว่านี้ ยอดมันสิปงปงเร็วครับผม หาเก็บต่อไปครับนี่สิบ่แล้วครับเก็บเก็บคนหนึ่งหน้าที่สั้นครับผมแต่ผมหน้าที่เก็บ คือมีแต่นี่ครับ งามๆครับพี่น้อง งามๆครับเอาหน่วย หน่วยแก่ๆบ่มีแม่งพี่น้องโอ้หลายครับพี่ พี่ข้าวเดียวเต็มกำครับ หน่วยงามครับหน่วยงาม หมูป้าครับ เออเออย่ำต่อยกันละบ้างนะครับเด้อย่ำต่อยมันสิ ลงมาซักหัวกัน อันตรายครับนี่ครับหมูปลาบูดง เอ๊ะ น้ำน้ำ ตึงหมดตึงน้ำพี่น้อง นี่ครับข้าวเดียวเด็ดเต็ม อือ ใส่กระสอบ ถ้าเดี๋ยวเต็มกระสอบพี่น้อง เดี๋ยวเต็มกระสอบแล้ว เก็บหมากกินคูนขายครับพ่อได้ซื้อครับเขา ครับผม โอ้ยเจ็บนะพี่น้องเจ็บเจ็บ กินคูนอู้น้ำน้ำ ตึงหมด เก็บยากอยู่เลยครับผม พอได้มีต้นกินคูน เกิดหมากได้หลายก็บอกด้วยครับเด้อ ต้องการให้ไปเอามากินคูนออกให้ ครับกันเอาออกมาออกแล้วปีหน้า ยังเกิดดีพี่น้อง ยังเกิดดี ยังนั้นน้ำ
หน้าค่อยงูฮะ
ครับเก็บใส่สอบครับโอ้หนาจนเต้นไป ว้ามีแต่งามว่ะพุ่น ฮึม คือพี่น้องครับพี่ครับ มากินคูนเก็บมากินคูน โอ้มันเอาเขาทางนี้มันยังเห็นได้หลายตัววะขันควงนี่ข้อเดียวเต็ม
ควงอะไรไม่ได้นะครับ
นี่เขาวนว่าจะขวง ข้อเดียวเต็มสอบพี่น้องต้นต้นละสอบนี่โอเคแล้วตัวปะ
เออ
พ่อลอยต้นนี่ลอยสอบเล่นแล้ว
ปาด
ปะเข้าไปเบิ่ง กุบได้ซ้ำเลยเนาะ อีถึงสั้นเอา ห้วยสายไฟเด้อครับสายไฟเด้อ โหสายไฟเด้อ
จันนี่คืองาเลยเนี่ย
สั่นเอาน้ำครับพี่น้องครับผม นี่ครับใส่แห้งน้ำ
มาเด้อพี่น้องมากันเราห้างแจนน้ำกัน
อุ้ยพูดอ่ะพูดอ่ะ สั่นไปโยกไปโยกมาจะได้ขวนขวนก็ล้นก็ล้นเองนะคุณ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ป้าป้าเข้าป้าแค่นี้แล้วล่ะ นี่ครับ เข้ามาเข้ามาร่วมเสร็จกับบาหลุดนี่สิพี่น้องครับ ได้แล้วครับ นี่ก็ประมาณสามสอบนะ ข้าวเดียวหมากไงพี่น้องครับผมหมาก ดำดำอ่าหมากดำดำในราคาดีครับแห่งสนิทครับ นี่หมากแดงหมากเขียว ครับ ก็ รับนะครับผมรับบ่อันครับผมขอให้สุกค่าต้นครับผม ให้สุกค่าต้มให้แห้งค่าต้นครับผม ในราคาดีนะครับผม เขียวบ่เอาด้วยครับเรื่องเขียว ตัวเขาจะเอาไปเอาไปหยังหัวหน้า เอาไปขายเด้เนาะ จะเอาไปขายครับผม
ที่เขาจะเอาไป ทำปวนจำเกี้ยวเขาให้
ใส่ตำปนจำเจียว
อืม ที่เล็กก็เก็บเลยเด้อ
เออพอกินเลยเกิดนี่ครับผมผลงาน เก็บฝักกินคูนฝักคูนขาย นะครับผมกับทีมงานวันนี้ครับผม มาหาประสบการณ์ใหม่ๆครับมาเบิ่งอาชีพเสริมครับผมครับมาลองเบิ่งครับผม เพิ่นว่าขายได้ครับผมเพิ่นว่าขายได้เพิ่นรับซื้ออ่าเบื้องต้นครับเบื้องต้นกิโลละสองบาทครับผม ครับกิโลละสองบาทครับหรืออาจสิขายได้หลายกว่านั้นก็แล้วแต่อ่าพ่อค้าเพิ่นสิให้เฮานะครับผมเนาะ เฮาไปกำหนดราคาเองบ่ได้ครับเพราะว่าเฮาบ่รู้จักว่าเพิ่นสิเอาไปหยังครับผม นี่ครับ งามครับผม ค่อยสุกข้าต้นครับแก่ข้าต้นแห้งข้าต้นครับผมนี่ครับ กันไว้เขียวๆเนี่ยว่าเอาครับผมตรงแห้ง แห้งข้าต้นนะครับผม นี่ครับมาทำความสะอาดครับผมนี่ทำความสะอาด ครับเพิ่นว่าปีนี้เอาหมากออกปีหน้าแห้งสิ ดอกดกครับผม แตก ยอดดกครับผมอ่ะครับหาครับหา นี่ก็หลายโลเลยนี่ ส้มแมงบอลบ่พอ
แม่งบ่เอา
ส้มแมงบอล
จังซี่เขาก็บ่
ส้มแหลมๆนี่ก็เอาหักกระถิ่มหักออก หักกันมาหักอยู่เฮียนแล้วขัดอยู่เฮียนเลย
ครับอยู่เฮียน
นี่พี่น้องครับผม
แค่นั้นเขาอีเอาออกลงพึ่งนี่ก็
นี่คือสันสองต้นครับ สองเอาสองต้นนี่ครับผม
แต่แต่ละก็ว่ารถน้องลอยโลมันนี่
นี่นี่นี่เป้าหมายคือลอยโลนบ่ครับผม
เป้าไม้สางสามสี่ร้อยโลเลย
ไปทางไหนเนี่ยห้องไปปะปะปะเดี๋ยวหนึ่งก่อน
ไปพุ่น มัดอยู่ว่าต้องมัดนั่นดอกเจ้าว่าต้องมัดดีดอกว่าถ้ามันบ่แยกออกจากกันก็พอ
ท่านไหนมา อ่า
มัดว่ามันอยู่บ่ไหลกับพ่อละ
โอ้เดี๋ยวเดินทางต่อครับหาไปเรื่อยครับผมจะหอดคำนี่สิเพิ่นว่ากาวางเต็มกับบ้ารถนี่แหละ เป็นหายาก ว่าสิกับตะมันนี่ดิพี่ อื้อมึงเนี่ยสมัยตะกี้มันหนาวฟันนี่เล่นเนาะ ฝักใหญ่จังซี่ครับราคาดีครับฝักดำแก่ แก่อยู่ต้นแก่ค่าต้น ไปออกจากนี้แล้วมันถุงสิบปิว
นี่สีบ่เอาเลยนี่
นะครับอุปกรณ์เฮาก็คือมีไม้สาวพี่น้องครับผมไม้สาว ทำไมกันกอครับ จังซี่บ่เอาขึ้นชี้เขียวบ่เอาบ่
บ่
อืม
ตามตากทุกเงี้ย ตาแห้งยาเนาะแสดงว่าเขาไม่มึนก็พยาบาลด้วย
นะครับ สันนั้นแล้วก็เจ็บครับผม ก็ได้เป็นหอบครับผม ครับสำหรับต้นคูนต้นไหนครับผม ครับบริเวณใดครับต้องการให้มาทำความสะอาดต้นคูนครับผมเด้อ ครับผมเพราะว่าเอาคันเอาหมากออกแล้ว แล้วต้นมันสิร่วงครับผมต้นมันสิร่วงแล้วครับ ปีหน้า สิ ผีดอกออกใบ ย่างสวยสดงดงามนะครับผมแต่ว่ามีสีดำแก้มด้วยครับผมสิมีแต่สีเหลืองอลามด้วยครับผม ครับเจ้าน้อยก็ออกดอกแล้วครับผมคันเฮา หมากออกนี่คือ ออกดอกแล้วงามครับผม ครับสงกรานต์นี่งามเลยครับ ช่วงนี้มัน มีหมากอยู่ก็เลย ดอกก็เลยท่านเดียวออกครับผมเป็นธรรมชาติครับโอ้หอนหอนครับหอนหอน สมแห้งครับสมแห้ง ครับภารกิจมื้อนี้ครับผม ได้หลายปัญหาโชว์กัน เตรียมสอบครับมื้อนี้
โอเคหรอก
ต้นเดี๋ยวต้นละสอบกับว่า <laughs> ผู้จัดการครับ หัวหน้าผมบ่ล่มบ่จอยแล้วเพิ่นฮ้อน โอ้เบิ่งกันไปเลยครับผมว่าเฮาสิได้ส่ำใดครับผมได้เต็มกระบะรถไปครับ
ส่วนซ้ำส่วนไป
นี่ซ่อมแห้งครับบ่ทันได้ขายแบ่งกันแล้วครับ <laughs> บ่ได้ขายหาวิธีแบ่งกันเลยครับผมพี่น้อง
หวังไกลว่าท่านมีครับ
ทีมงาน ฮะ มาหาหมากกินคูนขายครับผม นี่ครับ ถ้ามีคนมาขายตัวซื้อบ่น่ะ
ซื้อครับ
โลจักบาท
ลูกละบาท
กิโลละบาทครับผมรับซื้อกิโลละบาทรับบ้านครับผมมีเป็นตันกันรับเป็นตันครับผมโลละบาท
ครับ
ครับ รู้สึกว่าเอายากอยู่ครับผม ขันสลับผู้เอาเป็นกับข้าวเดียวครับขึ้นสั้นป้องป้องแม่งข้าวเดียวแต่เป็นสอบนะครับผมเอามา หาง่ายครับผม หามามองก็ไปขอข้าเจ้าครับอันนี้ก็มาขอเพิ่นขอบคุณขอบคุณครับผม ทีมงานครับวันนี้ ทีมงานสามัคคีครับสามัคคีแน่ภาษามัคคีแน่แหละพี่น้องครับผมพนักงานเก็บ ข้าวเดียวเต็มกำครับ วันนี้เรามีกำ
กำละโลครับ
กำละโลครับ
ผมเป็นคนมีกำ
นี่ครับเต็มสอบข้าวเดียวสอบหนึ่งเดี๋ยวจะโลเท่านั้นน่ะ
โอ้ยสอบหนึ่งก็ได้หลายโลแล้ว
สอบหนึ่งประมาณสิบโลเดี๋ยวเบิ้ง
หลายไปแล้ว
ครับตีย่างตั้งครับสอนหนึ่งสิบโลครับอันเลี้ยงดีๆกับสิบกว่าโลยี่สิบโลพอแล้วครับผม ครับ กิโลละบาทครับสอบละยี่สิบบาทนะประมาณนี้นะครับรับซื้อครับรับซื้อ เออห่อน ตัวห่อนบ่น่ะ
บ่
ตัวบ่เมื่อย <laughs> เอา หนังส้มแห้งจะไหนเขาก็กออีกครับกออีกเข้ากัน เมื่อยพี่น้องครับหลังจากซันแล้วครับ เก็บไปน้ำ เป็นไรเพื่อนน่ะ
หลายครับ
พี่น้องครับ ต้นนี้พวกงามไปเลยเนาะ แต่ก็ได้อยู่พี่ ครับเอาเสนี่ครับซุ่มดำๆครับดำๆได้ราคาดี ครับเอา เคลียร์ค่าต้นพี่น้องครับเด้อตากแดดนี่พอเอาครับผม ที่การตากผมยงตากครับ ให้มัน สุกค่าต้นแล้วก็แค่ค่าต้นครับเดี๋ยวที่เพิ่งสี่ครับโอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องนี่ครับ ก้าวว่ามันนี่เอาอะไรไปแล้ว
จะ ตันเครื่องครับ
เออ ครับมันนี่ ทีมงานอีสานโซเลียครับผมครับฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อครับฝากติดตามกดติดตาม กดไลค์ กดไลค์ <laughs> กดไลค์ครับวันนี้เข้ามาหากินคูนครับผมมาลองเมืองครับเอาไปขายลองเมืองว่ามันสิขายได้คือเพิ่นว่าบ่ครับผมเห็นเพิ่นลงใน YouTube ลงใน Facebook ครับผมเฮาก็เลยมาเก็บลองเบิ่งครับ ครับแล้วนี่ก็ มีการรับซื้อครับผมรับซื้อกิโลละบาทครับผมครับ รับอ่านครับผมรับซื้อกิโลละบาท ครับสั้นอยู่ถึงต้นนี่อุ้ยลงมาหมดกระหลายพี่น้องครับเอายากอยู่แน่อยู่ดอก ครับสำหรับหมองต้นยากกันต้นง่ายก็ง่ายครับผม ครับ นี่แหละครับอาชีพ อาชีพนี้ก็นับลงใน ไว้อาชีพ <laughs> อาชีพหาหมากินคูนขายพี่น้องครับผมนี่ครับ เอาหาไปขายนะครับผมอ่ะใส่กันเจ็บครับใส่กันเจ็บอู้หลายครับพี่น้องอะไรพี่อื้อหลาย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  อืมหมดแดง
ผมลงไม้กันนะ
<laughs> อะไรครับทีมงานครับที่ครับ เฮ้ยอยู่เลย ดำ ตุ้มอู้ได้เต็มนะครับนี่ครับ
น้ำเขาอยู่นี่เป็นไงเห็นปะ
ฮะ ไม่เห็นเลย นี่ครับ มันนี่ ก่อนเที่ยงครับ อะไรมาเกือบเต็มกับบ้าดำนะครับ เดี๋ยวเราสิหาต่อครับกาวาหอนมันแรงก็สิ พุ่นไปเลยครับผมคิดว่าครับผม ธรรมดาครับการทำมาหากินหาอยู่หากินหาพ่อได้ซื้อปลาทู ครับปลาทูนี่ก็แพงแพงครับเข่งละยี่สิบสามสิบเข่งละยี่สิบกว่าตัวน้อยๆครับ ครับ เขาเลี้ยงบ่ได้ครับเลี้ยงปลาทูบ่ได้เขาต้องหาเงินซื้อปลาทูครับนี่ครับหัวหน้าครับหัวหน้าเพิ่นพาหา มื้อนี้เป็นไงครับเป็นที่น่าพอใจบ่ครับมื้อนี้
เข้าใจครับ
ครับพอใจเนาะ
ใช่
ครับเฮาก็ไป
วันนี้เราก็จะได้ พ่ออะไรไปเห็น
ซื้อปลาทู <laughs> เออพอได้ซื้อพิซซ่าพี่น้องเอ้ยครับ
ซื้อปลาทูครับ งานครับ
อยากกินพิซซ่าคือเพิ่นแหละครับ
ทำมาหากิน
เฮียแตกเฮียเตียนคันเฮียบ่ออกก็บ่ได้เงินคือเพิ่นว่าแหละครับผมอู้เหียครับ
จะได้หลายบาทอยู่ เป็นพันๆหมดแล้วครับ
หน้าดำคำเฮีย พันหยัง
พันเงินนี่นะ
ครับติ เอ้ย
ตั้งใจมีความตั้งใจมันได้ครับเพราะจะมองข้ามครับเงินเงินล้วนครับ
<laughs>
อืม อย่าไปอายทำมาหากินนะครับเนี่ย
แม่นว่าไอ้ผมอายดีเลยครับผมคันว่าขอดีอายกัก
อย่าไปอายทำมาหากินครับ
เบิ่งไกลเรียงครับผมครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามเฮามาตลอดนะครับผม
จังดูดสวมจังสิอย่าไปอายครับ
ครับผม ตราบใดที่คุณยังขี้
ครับ
คุณยังปีนี้ผมอยู่
แง่นครับ
ครับผม
ตราบใดที่คุณยังขี่
อืม
คุณต้องง้อผมล่ะ
นี่
คัน
ดูดูเท่
คุณบ่ง้อผมคุณเกียร์ออกจากสวมเองเลย
เมื่อสมัยเลยครับเมื่อสมัยหื้อสวมเลยครับ
เออ
ฮะเบิ้งไปเลยพี่น้องครับผมขอบคุณครับผมอ่านี่ครับ ใกล้ได้เต็มแล้วครับผมหน้าดำคำเครียดหอดแน่เขาห่มแน่ครับผมโอ้ เฮาสั่นใบหลวงลงมาเฮาก็เก็บเบิ่งเก็บกวาดให้สะอาดนะครับผม นี่ครับทำความสะอาดให้น้ำ นะครับ เฮ็ดให้ คือจังเฮาบ่ทัน เข้ามาสั่นแหล้วครับผม นี่ครับ ปัดกวาดให้นะครับผม เพื่อเฮาเฮ็ดใบไม้หล่นเฮาต้องกวาดให้สะอาดเรียบร้อยครับผม หลายไปเขียว เต็มหันเต็มซองพ่อเฮา หากินข้าวกินน้ำจำลุยใหม่ครับ ครับเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องครับผม โอ้เดี๋ยวได้สอบอยู่เด้ โอ้สุดยอดแล้วนี่ เอามากินคุ้นลงแล้วก็ทำความสะอาดในความ นี่ครับ รับผิดชอบมีความรับผิดชอบด้วยนะครับ โอ้เปลี่ยนเตือนเลย อ่าโธ่ เปลี่ยนนี่เปลี่ยวใส่ก็มีแต่คนอยากให้แล้วนี่ เอามาใส่ข้างละพวกไปข้างละเออเพราะว่ามันของเก่ามันเขาเก็บตำหมองจนไหนมันหล่น นะครับทำความสะอาดเรียบร้อยครับพี่น้องครับผม นี่มากินคูนเขาก็ลำเลียงขึ้นรถแล้วครับผม ครับสำหรับช่วงเช้านี้เขาก็เอาซ้ำนี้ก่อน ครับ นี่ครับเอาพนักงานเขา เก็บเลยเท่พุ่มโอ้โห ครับเกือบเต็มกระบะดำเลยพี่น้องนะครับ ครับต้อยไปเรื่อยพี่น้องครับต้อยไปเรื่อย นี่ครับ พนักงานต้อยห้าครับผม นี่ครับ อันนี้มาขอเพิ่นครับผม มันคงสิบ่แพงนะครับผม มาทำความสะอาดให้เพิ่นครับ โอ้ต้นดกดีครับผมคันดกก็สิกับมันสอบหนึ่งครับได้สอบหนึ่งกี่ดอกต้นละสอบก็พอโอเคแล้ว เอาตัวนี้มันปั๊มลงมาหนาบ่
นี่คือคือจันจ่อช่วงกันล่ะ
แม่นเอาได้เล่นว่าซุ่มนี้เนาะแข็งดี อ่ะขออนุญาตไปเก็บก่อนครับผม เก็บกับเก็บเก็บ เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องครับผม เก็บไปเก็บมาเดี๋ยวก็ได้หลายเองครับผม สะสมไว้ เออเอาอยากแน่นิดหน่อยนี่วันนี้ฮ้อน มากินคูนฝักคูนนี่ครับ ไปไง ฝักคูน เอิ้นฝักคูน เดี๋ยวเขาก็ร่วมหมดเลยสิแหละครับ ได้ก็ขึ้นรถแต่ไรแน่พุ่นน่ะ เออได้เป็นหอบต้นหนึ่งเป็นหอบครับ มึงเอาครับผม ครับฝักคูนครับฝักคูน ครับ ตัวห่อนบ่นี่ ห่อนบ่
ห้อยหอนเนาะ
อืมจี ครับได้แล้ว ได้อีกต้นหนึ่งแล้วครับผม หลายแน่แล้วครับผม
เต็มกระบะรถแล้วนะครับเนาะ
นี่ครับ โชเฟอร์ครับทีมงานครับวันนี้เขามานำกันสามคนพี่น้อง มานำกันสามคนนี่ครับเฒ่าแก่ครับ เป็นผู้ออกทุกอย่างครับผม เป็นค่าน้ำมันค่ากับข้าวค่าอุปกรณ์ต่างๆครับผมค่าเครื่องดื่มค่าน้ำย่อมเพิ่นหมดครับผม นี่ครับเพิ่นเป็นเฒ่าแก่ครับพอได้ติดสนใจติดต่อขายได้ครับผมครับเดี๋ยวเบอร์โทรเฮาสิขึ้นให้ครับผม อยู่ด้านล่างครับเบอร์โทรเฮาสิขึ้นให้ครับผม หนึ่งหกหกเก้าโทรไปเลย <laughs> เอาไปต่อครับผม ไปเฮาคือหน้ามืดแล้ว สุดยอดเลย
แม่นโพดวะ
ยันเพิด
แต่มันเป็นยัง
ครับใส่ความพยายามครับเด้ครับผม จนกว่าสิได้แต่ละสอบตัวนั้นใส่ความพยายามอีหลี อื้อมืดครับมืด ฮ้อนครับฮ้อน หมวกก็เสีย เฮ้ยตกเป๊ะ ระวังหน่อยระวังเด้อ ซักหัวดีแล้วนี่ นี่ครับผม วิธีการ ทำมาหากิน ครับลำบากก็ต้องยอมครับผม เพื่อแลกด้วยเม็ดเงินครับ เพื่อที่จะมาจุนเจือครอบครัวเพื่อจะมาซื้อกับข้าวกับน้ำพ่อประทังชีวิตพี่น้องครับผมบ่รวยเลยครับผม
อยากกินข้าวแซ่บอยู่
เออ <laughs> มากินข้าวแซ่บ หาพ่อกินข้าวแซ่บพี่น้องครับหาพ่อได้ซื้อกับข้าวครับผม แต่ผู้หน้าเพิ่น คิดคนเพิ่นพ่อเปิดเบิ่งใน YouTube เพิ่นพ่อเพิ่นก็เลยพาเฮามาครับพาเฮามาหาหา หาเพื่อที่ไปขายครับเพื่อที่แลกกับข้าวไปมือๆพี่น้องครับผม นี่ครับชีวิตของเอ่อ เจ้าไร่เจ้านาหลังจากเฮ็ดนาแล้วครับหรือว่าบางคนก็บ่มีนานี่เราก็บ่มีนาเฮ็ดครับก็ต้องมาหาเงินเพื่อที่จะจุนเจือลูกเมียอ่าแล้วก็พ่อแม่ ผู้อยู่อยู่เบื้องหลังนะครับผมนี่แหละครับ จะได้กะ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อครับ ครับขออนุญาตครับ อ่าหม่องใดต้นใดครับ ที่บ่มีเจ้าของครับ
ว่าสร้างภาพแล้วนะ
ฮะ
ว่าเขาสร้างภาพแล้ว
เจ้ มาสั่งคักสั่งเนี่ยเจ้
ที่แปลว่านั่น
นะครับ แบกครับน้ำแบก สอบหนึ่งกับนักเตือได้พี่น้องครับผมนี่ครับ เต็มสอบอัญญาครับข้าวเดียว แล้วก็เท่ นี่อ่าเธอ สุดยอดเลยครับ อาชีพใหม่ครับ เก็บฝักคูนพี่น้อง นะครับเต็ม ห่อนครับห่อนห่อนห่อน เก็บฝักคูนครับเก็บฝักคูน เป็นอาชีพครับเป็นอาชีพใหม่ เพิ่นอาชีพมาแตะโดนแล้วครับ แต่ว่าเฮาก็เพิ่งจะเห็นเพิ่นเฮ็ด ก็เลยมาเฮ็ดครับมาหาอันนี้ก็อาชีพหนึ่งครับพี่น้อง เก็บขวดขาย <laughs> ดูถูกว่าได้ครับเป็น
เห็นมันหกครับ เดี๋ยวก็เจ้า
ทำความสะอาดไปในตัวพี่น้องครับผม
ถ้าเจ้ามันตัดหญ้าตัดหยังเดี๋ยวมันจะถือขวดถือหยังแตกนะครับเนาะ
อืม ครับผมอ่าสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด อ่ะเข้าเดินทางต่อไปครับคุณนะครับพนักงาน
ทีมงานห้อง
ห้ามครับกรุ๊ปครับ
ของแท้
เสียกรุ๊ปครับนี่ครับอ่า เมื่อน้ำเมื่อน้ำ
เจ้า
เมื่อน้ำประจำสุ่มเขาครับผม
แล้วเราครับเกียงครับนี่
เออเต็มไก่เลยครับ
เกียงของผู้นี่
ครับตอนนี้ทีมงานเขาก็ได้หลายแล้วครับผม หาเจี๊ยบเอาหนังขางทางหน่อยพี่น้อง ต่อยเอาครับผม
สอบถามเลยครับมันกิโลละจักบาทครับ
โอ้ กิโลจังหวัดครับนี่
เป็นตะคุ้มข้างเกียงขาดป่ะนี่
โอ้ <laughs> เก็บขึ้นลงจะว่าเกียงขาดพี่น้องครับผม ครับได้หลายสอบแล้วครับ ได้สอบแล้วต้นถือว่าโอเคครับเป็นบ่หัวหน้า เมื่อยวะครับ ครับทีมงาน นี่ก็เมื่อยแน่ครับผม เจ็บไปครับเจ็บไป เออเต็มสอบไป ได้หลายสอบไปนี่
หลายแล้วครับ ผมว่ามื้อนี้รายได้ก็อยู่ประมาณ
นี่คนละพันได้ป่ะครับรายได้มื้อนี้
ห้าพัน ห้าพันบาทครับ
ห้าพันบาท
แมน
โอ้แสดงว่าได้เป็น สองสามตันไปเนาะมื้อนี้เนาะ
แมนครับ
ครับ เต็มถ่ายรูปปิกอัพพี่น้องครับผม นี่ครับ เอาหยากจังน้อยครับผม นี่ครับตะกี้ดำเต็มเลยพี่น้องครับวันนี้เฮาสั่นลงวันนี้สั่นลงมันสิ เกิดใบไม้แล้วเกิดดอกครับผมจะงามครับผมวันนี้จะว่ามีสีดำปะปนครับผม นี่ครับ เจ็บไปเรื่อยพี่น้องน้อยแมงบ่เอาเด้อครับน้อยแมง น้อยแมงน้อยหักเอาได้เอิ้นน้อยหักเอาได้น้อยแมงเอาบ่ได้ครับผมเพิ่นบ่เอาครับ นี่เขียวก็บ่เอาครับ นี่ครับเอามาเลี้ยงใส่สอบมาสิเด้อพี่น้อง เลี้ยงใส่สอบเต็ม ตัวเดี๋ยวประมาณจักสอบพุ่นน่ะมื้อนี้ แต่จะประมาณจักสอบ พอสิบสอบบ่
อยู่เฉพาะอยู่เนี่ย
บ่ขึ้นทั้งรถแล้วนี่
ว้า
เตี้ย
ก็อยู่นี่มันก็ถึงตัวรักสอบเราเจ้าว่าโอ้ลากันตัวละเนาะ
นี่ครับพี่น้องครับได้หลายแล้วครับผม
เต็มรถมากกอก
เต็มรถมอกอกครับกับทีมงาน ทีมงานอีสานโสเหล่ครับ มานี่ มาหาอาชีพใหม่ครับผมอาชีพใหม่ของเฮาครับผม มา
คำว่ามันอาชีพไม่หรอกเป็นเศษเสริมเสริมไป
เจ็ดเสริม
ยุคนี้เป็นยุคปืด
<laughs> นี่ครับอันตรายครับ
ยุคนี้เป็นยุคโควิดครับ
หมากุ้น
อาหารใดๆก็หาเอา
ลนเกือบถึกตาครับผมเกือบบอกกุมกา เอาสุยางครับว่าแต่ได้เงินว่าแต่เป็นอาชีพที่สุจริตครับผม
ครับ ยุคนี้เป็นยุคโควิดหาได้ซ้ำใดดีเบิดครับ
ที่ หามาแล้วว่าเดือดร้อนผู้ใดครับผม
บ่เดือดร้อนผู้ใดครับบ่ต้องไป
นี่ครับ
ขอเขาเจ้ากินเขาเจ้าก็หาอยู่งานผู้อื่นเขาเจ้าก็ลำบากคือกัน
นี่ครับบางบางสิ่งบางอย่างเขาก็มองข้ามครับผมมันจังหมากกินคูนบางทีตะกี้เออผู้ใดว่ามันสิขายได้จังซี่ครับผม
นี่เฮาก็ค่ำแล้วนะครับเนาะ
นี่ครับ
เออมื้อนี้ก็ กินข้าวก็แวะกินข้าวอยู่มันจังหารครับ
อืม อืม
กินก๋วยเตี๋ยว
กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ซื้อปิ้งไก่อีกห้าไม้
อ่า
กินไปสอง
อืม
เหลือสองก็สิให้บักเขียวไปให้บักโบดกินนำ
แต่ว่าเฮาสิคุ้มค่าก๋วยเตี๋ยวกับปิ้งไก่บ่ล่ะ คือบ่เนาะตัวว่า
มันก็สิคืออยู่ล่ะหัวหน้า
อืม
คันเฮาหา
คือบ่คือก็สู้ครับผม เฮียแต่เฮียแต่เอ้ยหน้าดำคำเขียบพี่น้องครับก็คือว่ามาลองเบิ่งครับชีวิตเฮา
คันเฮาหาได้จังซี่หัวหน้าสามมื้อเงินหมื่นบ่ต้องห่วง
ให้มันได้ อืมคนสิคนที่แตกบ้านมา
<laughs> เอาอีหลี
คนที่แตกบ้านมาหาว่ากินคูนขาย
ครับสามมื้อคันหาได้จังซี่ซุมื้อเอาสามมื้อหมื่นบ่ต้องห่วงครับ
เออ เป็นอีหลีบ่ล่ะ
แม่น
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆหัวหน้าบางคุณเอานี่นี่นี่
เอา อืม
งามคักก็สิวางซั่นเฮาเฮาเฮาสังเกตเบิ่งมันงามไหม
แม่นอยู่
เห็นไหม มันดำเมี่ยมไหมหัวหน้า
อืมเป็นดำๆมันสิครับอืม
อ่าดำเมี่ยมแล้วก็ในใสดี
อืม
หอม
หอม แต่ว่าได้ยินว่าเพิ่นจะเอาซื้อไปเฮ็ดบางยามบักต่อยเด้อหัวหน้า
บ่
เนี่ยต้องเกียตัวแกะเบิ่งมันเป็นเหนียวคือยามบักต่อยบ่หั่น
ขาเว้า
นั่น เอ้า สัญญาว่าตัววางในสัญญา
สัญญามันก็เอาขี้เถ้าไปเฮ็ด
<laughs> สิเอาไปเฮ็ดซีเมนต์
มันเอาขี้เถ้าไปเฮ็ดปูนฉาบ
เออ
แม่นว่า
มันละเอียดดีนะมันก็ว่าคือจังซีเมนต์ปูนฉาบแม่เออสัญญา
สัญญา
พี่น้องก็บ่รู้จักเลยครับสัญญา
สัญญามามาครับ
กินแต่มามา
สัญญามามา
เออ
ฉายามันสัญญามามาครับ
บอกนัวหัวมอนครับวันนี้เขาอยู่กลางทงกลางทาครับผมพี่น้องครับนี่ครับกลางทงกลางทาบรรยากาศนะครับโอ้สุดลูกหูลูกตาครับเป็น
นี่ครับ คำมาแรงมา
นี่ครับบรรยากาศย่ำแรงจังซี่ล่ะพี่น้องครับผมยางตะกี้สมัยตะกี้เตะฟุตบอลอยู่กลางไหหน้าไงทวนทวนอยู่ครับพี่น้อง เนี่ยอุ้ย นอนเห็นกันเลยพี่น้องอยู่กลางไหหน้านอนจังซี่เลย
แม่ครับ
เฮ้ย
สุดยอดบ้านเฮา
บรรยากาศบรรยากาศ
จะไปปล่อยให้ลูกน้องเก็บอยู่ย้อนบ้าน
<laughs> เอารถให้ค่าแรงมาหลายกูก็เลย <laughs> นี่ครับทีมงานครับทีมงานอีสานโซเลครับผมจะได้ฝากติดตามพี่น้องครับผม
มีทุกรูปแบบด้วยครับ
มีทุกรูปแบบ
มีหอดนุกนานเฮฮากินแซ่บกินโกกินหรูกินขี้ไล่กินขี้ตมขี้ดินขี้ดอนก็มีทุกแนวครับ
นอนเกียกขี่เกียกตัวมีเหมือนครับพี่น้องครับผม
แม่นครับ
เป็นการเป็นงานก็มีครับว่าเป็นการเป็นงานก็มีนะครับผมเฮาให้พี่น้องได้เบิ่งทุกอรรถรสครับผม
ครับ
อ่าวิธีวิธีการใช้ชีวิตของเฮา
แม่นครับชาตินี้ชาติเดียว
อืมเจ้า <laughs> ศาสนา
ชาติหน้าเป็นยังไงบุบ่จัก ชาตินี้ชาติเดียวจวด
จวดครับจวด เฮาว่าถ้าเฮาเฮ็ดดีครับผมพี่น้องครับผมว่าถ้าเฮาเฮ็ดเฮ็ดดีครับบ่ได้เฮ็ดนี่บ่ได้เดือดร้อนครับใช้ชีวิตแบบสบายครับบ่หรูหราครับใช้ชีวิตแบบติดดินจังซี่น้อง ใช้ชีวิตติดดินครับผมนี่ครับนอนเกียกดินจังซี่แหละครับอุ้ย จังจังครับจังอุ้ยสุดยอดนะครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับผมนี่ครับ อันสีไตกิริดีครับมัน ครับไตกิริดีครับ
ใจไม่ได้แล้วล่ะครับ
<laughs> ในนี้ก็ได้เต็มเต็มสอบถุงถุงปุ๋ยครับถุงปุ๋ยนี่ประมาณสิบโลได้บ่น่ะ
ได้ครับได้ได้
นี่ครับมากินคูณเดี๋ยวเราไปเบิ่งทางรถครับพี่น้องครับผม ครับไปเบิ่งทางรถครับ ต้นหนึ่งกับดกๆกับต้นหนึ่งกับสามสอบได้พี่น้องครับผม ครับ เพิ่นซื้อไปยังเฮาก็บ่รู้จักครับผมโปรดติดตามตอนต่อไปครับว่าเพิ่นสิซื้อไปยังนะครับผมอ่ะวันนี้ไปเบิ่งในรถครับผมเบิ่งรถแล้วเฮาก็สิขอลาพี่ลาน้องกลับบ้านนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับ เต็มรถเลยครับผมอาญะเลยครับผม เต็มรถอาญะครับผมนี่ครับมื้อนี้ผลงานของเฮา นี่ก็ใส่สอบก็ได้หลายสอบครับผมพูดกับว่าแล้ว นี่ครับ เฮาไปเบิ่งว่าเฮาสิขายได้จักบาทพี่น้องครับผมเฮียแตกเฮียเตียนมัดมือมัดเว้นครับ ทีมงานเข้มแข็งครับผมทีมงานอีสานโสเหร่ครับผม อะไรก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับผม เพื่อเขาจะมีคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับผมฝากกดติดตามนะครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับติดตามเข้ามาตลอดครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งหลาย นะครับผม เอาวันนี้ขอลาพี่ลาน้องกลับบ้านนะครับผม ครับ
เพื่อนผ่าขึ้นผ่าขาด
ครับขอลาพี่น้องนะครับผมสวัสดีครับผม ทักทายสวัสดีครับ
มึงจะนางมันมุนด้วยแขว
สวัสดีครับ
ยิบขึ้นไป